ธรรมสวัสดีนะคะ <laughs> ทุกท่าน ทุกที่ in the world around the world นะคะ วันธรรมสวนะ หัวข้อที่อยากจะสื่อสาร เข้ามาหลั่งไหลเข้ามาในคลื่นสมองนะ สั่งการว่าเป็นประโยชน์นะ ควรจะได้บันทึกเก็บไว้หรือถ่ายทอดสู่สังคมโลกธาตุเพื่อให้ยังประโยชน์นะ สู่หัวจิตหัวใจนะคะ ผัสสะแห่งการ อืม ปิตินะ แช่มชื่นปิติยินดีอะไรอย่างงี้นะคะ เมื่อไม่ถึงอาทิตย์ก็ได้ค่ะ เมื่อสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยค่ะ ก็เชื่อมลิงก์กับพลังงานนะคะ ที่เป็นพลังงานแห่งมหาธิคุณ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเคยทำกันไว้ในชาติไหนปางไหนนะคะ พุทธกัปใดพุทธกัปหนึ่ง ก็คืออาจารย์แม่นะคะ อาจารย์แม่สุชิน ด้วยความเคารพสาธุนะเจ้าค่ะ อาจารย์แม่สุชินเป็นแม่ชีค่ะ ก็อยู่ในห้องสัมมาปฏิบัติการกับพวกเรานะคะ ก็ได้คุยกันพอพอเห็นพอเห็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคลิปเนี่ยน้ำจะทำสื่ออย่างเงี้ยใช่ไหมคุณแม่ก็ถามเลยว่าอ้าวอยู่วัดไหนเออก็เป็นเหตุให้ได้คุยกัน ในเหตุของการเจอคุณแม่สุชินเนี่ย วิกฤตชีวิตก็เข้ามาบีบคั้นนะคะ บททดสอบให้เราเหมือนกับว่า สิไปต่อหรือสิพ่อสำนีกับมหาปณิธานใดๆที่เราหลั่งไหลสู่ท้องถิ่นนั้นๆ พื้นที่นั้นๆ อะไรอย่างนี้นะคะ อาจารย์แม่สุชินก็บอกว่านู่นเลย ไปนู่นเลย มีวัดหนึ่งที่ท่านน่ะหาแม่ชีแบบว่า แม่ชีอาวุโสมรณภาพไป ก็เลยจะจะต้องหาแม่ชีเนี่ยไปอยู่ ท่านก็วัดวัดใหญ่โตนะ หลวงพ่อกราบกราบนมัสการหลวงพ่อตอนนี้คือหลวงพ่อก็เข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะคะ ท่านก็บวชตั้งแต่อายุสิบสี่นะคะ ส่วนมากเนี่ยชีจะเจอพระที่บวชตั้งแต่เป็นเณรนะ ชีจะเจอพระที่บวชตั้งแต่เป็นเณร คือความประทับใจเนี่ย คืออาจารย์แม่ไม่มีข้อแม้เนี่ยนะ รักไม่มีข้อแม้น้ำเจอแล้วนะ เออคือความเมตตาไม่มีข้อแม้ ไม่ได้มามาคิดว่า เฮ้ยเธอ เออคือคิดร้ายๆกับเราอ่ะ ไม่มี ลงเออทีนี้ก็ท่านก็แนะนำหลวงพ่อก็ ก็ได้คุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่าทำกุฏไว้แล้ว แบ่งโซนของแม่ชีไว้แล้ว สร้างวัดอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วที่นั่นน่ะสำคัญตรงที่ว่า คือ คือรู้สึกว่า Amazing นะคะ รู้สึกอัศจรรย์ใจก็คือว่า วัดที่นั่นน่ะมีโบสถ์ แล้วก็มีน้ำแม่น้ำคงคา ล้อมรอบคงคานะคะ แล้วพระประธานชื่อ หลวงพ่อเอ่อพระประธานคือหลวงพ่อแก้วสารพัดนึก พอท่านพูดอย่างงี้โอ้โหใจนี่วาบเลยไปเลยนะไปแบบไม่คิดเลยไม่คิดอะไรเลยนะคะไปเลยอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ก็อืม ก็ ก็เลยว่าเออ สิ่งที่ประทับใจคือ ท่านไม่ได้มีเงื่อนไขแม้กระทั่งว่าไม่เคยเจอกันเลยนะคะก็เจอกันอย่างเงี้ยค่ะเจอกันอย่างเงี้ย ท่านไม่มีโอ้อย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยนะเออท่านไม่มีเลยรู้สึกอันเนี้ยคือประทับใจส่วนมากเราจะโดนแบบว่าระบบความคิดน่ะให้เราอ่ะวิเคราะห์นู่นนั่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นกลัวน้ำซะเองที่ที่ที่จะต้องมา เอ่อทำทีวิเคราะห์ <laughs> น้ำซะเองแต่ท่านน่ะ อะไรเงี้ยคือสรุปก็คือว่าสรุปคือเคสนี้ก็คือว่าประทับใจในเรื่องของความไร้เงื่อนไขนะคะ คือความเมตตาหรือความกรุณาที่ไร้เงื่อนไข นั่นคือคือโมทนาคือโมทนาบุญของท่านก็คือว่าท่านดำรงพรหมวิหารของท่านได้โดยแท้อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> นี่คือความประทับใจนี่คือความ Amazing ที่ว่าพลังงานของเราอะไป connect อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในหลายท่านตรงนี้อ่ะส่วนมากก็จะเอ่อก็จะเจอกันโดยโดยแบบเอ่อ พรหมวิหารที่เราครองอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คือความเมตตาที่มีหัวใจเราแล้วเราก็จะมีเหมือนกับว่าการถึงถึงถึงเวลาเราก็ไปพบกันเจอกันตามวาระนั้นๆนั้นๆที่จะเอ่อ present หรือ create นะคะ เอ่อ พลังงานหรือ หรือพลังงานหรือเอ่อ สิ่งดีอย่างใดอย่างหนึ่งให้กับสังคมนั้นๆอย่างนี้นะคะ ส่วนมากแล้วในนี้นะคะอืม ก็จะเกิดเป็นพลังงานร่วมกันนะคะ เชื่อมโยงกันคอนแทคกัน เพื่อให้เกิดคุณประโยชน์อย่างสูงสุดดังที่เราจะพึงเป็นไปได้ในอัตภาพนะคะ ในอัตภาพหรือความสามารถหรือสติปัญญาของเราที่ ที่สั่งสมมาอย่างนี้นะคะอืมอันนี้คือความประทับใจที่จะทำเป็นทิปทิปทิ้งไว้นี่ก็คือว่าอ่าเป็นทิปที่ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์แม่ชีแล้วก็ เอ่อ เอ่อขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อ เอ่อหลวงพ่อน้ำเรียกท่านว่าเอ่อยังจำชื่อท่านไม่ได้นะคะแต่ว่าเรียกท่านว่าหลวงพ่อแก้วสารพัดนึก <laughs> หลวงพ่อแก้วสารพัดนึกแล้วก็คุณแม่อาจารย์แม่สุชินนะคะก็กราบขอบพระคุณในความกรุณานะคะในความกรุณาจิตที่ได้ที่ลูกชีเนี้ย ได้ซึมซับรับเอาไว้แล้วก็หากว่านะคะต้องขอขมาหากว่าแบบ ลูกอ่ะยังไม่ได้ไปนะคะแต่ว่ายังไงอ่ะคือใจอ่ะไปแล้วนะคะแต่กายนี่ยังไปไม่ได้ด้วยว่า หากเราถอนสมอตรงนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเรายังทำอะไรอะ ค้างๆคาๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ค้างๆคาๆอยู่แล้วทีนี้ก็ มีหมู่คณะนะคะเอ่ออาจารย์แม่วดาทิพย์นะคะก็จะมา มาช่วยค่ะก็ เอ่อแจ้งว่าจะมา ประมาณวันที่ สิบสี่ สิบห้า ก็อาจจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าเอ่อหลวงเอ่อพระอาจารย์ที่อยู่ใกล้ๆแถบนี้มาร่วมนะคะเหมือนกับว่าอาจารย์แม่เนี่ยคือท่านทำบุญนะทำบุญทุกปีเพื่อให้ทำบุญเนี่ยให้บรรพบุรุษ ครั้งนี้ก็เลือกที่จะมาทำที่นี่เพื่อเพื่อเห็นว่าที่นี่ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกของชีเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนมาตุภูมินี่คือแผ่นดินแม่คือแม่แม่ก็คือแม่ของชีเองใช่ไหมคะ แล้วก็ หลายๆแม่เนี่ยกำลังกำลังแบบว่าช่วยลูกชีอยู่อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> หลายๆแม่เนี่ยแล้วก็ไปดึงอาจารย์พ่อหลวงพ่อมาด้วยนะคะอาจารย์แม่เนี่ยก็ไปดึงหลวงพ่อมาอย่างเงี้ย มันเลยรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นแบบเหมือนมาตุภูมิค่ะ เนี่ยที่เนี่ยเป็นแผ่นดินเหมือนมาตุภูมิแล้วเราจะ วันนั้นเนี่ยอาจารย์พี่ชาตรีก็จะได้ไปอัญเชิญพระ พระพุทธ น้ำตั้งชื่อว่าไงนะเดี๋ยวต้องกลับไปดูใหม่ พระพุทธประสิทธิพรนะ พระพุทธประสิทธิพรชัยมงคลนะคะ พระพุทธประสิทธิพรชัยมงคล อาจารย์พี่ชาตรีก็จะ เห็นบอกว่าจะไปเอามานะคะจะไปอัญเชิญมาเพื่อประดิษฐานณสวนธรรมน้ำใสใจจริงนะคะที่นี่เรามองว่า เราจะทำคืนนะคะทำพลิกประวัติศาสตร์เราจะทำคืนทำคืนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือปฏินิสักโคสละคืนนะคะ แล้วก็ หมู่คณะอะไรยังไง ผ่านไปผ่านมาก็จะมีในอนาคตนะคะหรือตอนนี้นะคะก็ได้ก็จะมีซุ้มเล็กๆสำหรับ น้ำร้อนน้ำชานะคะ แล้วก็ มา มาพบมาคุยมายิ้มให้ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยค่ะก่อนที่เราแบบ จะละลาจะจะละขันลาโลกไปอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเป็นพิกัดเนี้ยเราก็จะ เราก็วางไว้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วน้ำน้ำน้ำแตกไปนะบอกว่าชวนเพื่อนๆนะคะ ชวนสหธรรมมิตรเนี่ย แตกไปนะคะสิบพิกัดแต่ละพิกัดก็ไปแล้วค่ะมีที่ของตัวเองก็เริ่มสละสละแล้วล่ะค่ะ นะคะส่วนเขาเรียกว่าเอาทรัพย์ทางโลกเนี่ยให้เป็นทรัพย์ทางธรรมให้เป็นอริยทรัพย์นะแปลงแปลงคลื่นของทรัพย์นะคะให้เป็นอริยทรัพย์ ดังนั้นนะคะการนี้วันพระนี้นะคะก็จะมาทำทีว่าเอ่อกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกของเรามาแล้วนะคะอีกไม่นานนี้ท่านก็จะได้ตำแหน่งนะคะตำแหน่งทางสังคมเป็นได้ข่าวว่าจะได้เป็น เจ้าคณะอำเภอปักธงชัยนะคะ น้ำจะเน้นค่ะ ปักธงชัยค่ะ เจ้าคณะอำเภออำเภอนะ ปักธงชัย ดังนั้นในนี้เนี่ย ในนี้ก็จะมี เอ่อ เจ้าคณะอำเภอนะคะ ฝ่ายปกครองเยอะเลยนะคะ แปลกดี แต่รู้สึกแปลกนะคะ แล้วก็มี มีระดับแบบว่า เอ่อ วิปัสสนาสากล เอ่อ สากลที่เป็นแบบ เนี่ย ไล่ ไล่เชิญตะวันอย่างนี้นะคะ พระเดชพระคุณ เอ่อ เจ้าท่านพระอาจารย์เจ้าขุนวอนะคะ พระอาจารย์อาริยันก็อยู่ในนี้นะคะ อาริยันอาริยะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พระอาจารย์พุทธาอยู่เชียงใหม่ หลวงพ่อพิทักษ์อยู่เชียง เชียงราย เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ พระเดชพระคุณ เอ่อ เจ้าคณะอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ แล้วก็พระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอ อำเภอเมืองขอนแก่น น้ำมองว่าอีกประมาณ เอ่อ ห้าปี ตีไปห้าปี ทิ้งๆห้าปี ห้าปีนี้ต้นไม้ก็จะใหญ่โต ก็จะเติบโตพอได้เก็บผลได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกันเราบ่มเพาะคุณธรรม ไม่งั้นเราก็ เราก็จะเห็นความอะไร ไม่เห็นความอะไรเขาเรียกว่าอะไร ก็ทำไปอะค่ะ ทำไปทำเท่าที่เหมือนกับว่า ภูมิปัญญาเราจะพอเป็นไปได้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังว่า จะคาดหวังไม่คาดหวังแต่ว่าเพราะว่า เมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์อะตะวันเนี่ย เมื่อไหร่ที่ตะวันขึ้นนะคะ ตะวันก็ทำหน้าที่ สรรพชีวิตมีหน้าที่สังเคราะห์แสง เขาจะรับเอาแสงเท่าเท่าที่สายพันธุ์ของเขาจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วเขาจะเบ่งบานสวยงามมันก็มีกาลเวลาของเขาเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นการมาพบกันเนี่ย แต่ละท่านก็ทราบว่าท่านแต่ละพิกัดเนี่ย คือท่านก็เป็น เป็นพลังงานที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นพลังงานที่เกื้อกูลประโยชน์กับสังคมโลกธาตุอย่างมหาศาลเลยนะคะ การนี้น้ำก็จะบอกว่ามากราบขอบพระคุณและกราบอนุโมทนา ในนี้นะคะ มีอาจารย์น้ำอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ประสิทธิ์ประสาท ปัญญาหรือให้ความรู้แล้วก็เคยคุ้มครองน้ำไว้มีนะคะในเนี้ย น้อมนมัสการกราบเลยนะคะ พระอาจารย์สมโพธิ พระอาจารย์สมโพธินะคะ พระอาจารย์ก็อยู่ในนี้นะเจ้าค่ะ กราบขอบ กราบนมัสการแล้วก็กราบอนุโมทนาทุกๆบุญกุศลเลยนะเจ้าค่ะ ในทุกๆพิกัด ท่านอยู่ที่วัด เอ่อ เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวน้ำลืม ขอ ขออภัย แต่จะมีหลายๆวัด แล้วก็ พระอาจารย์พุทธาตอนนี้ก็ได้ ได้ทราบว่าท่านไปที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนพี่แหม่มก็ ไป ไปเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ในคณะธุดงค์ของหลวงพ่อวิริยัง แล้วก็ เอ่อ มีพระอาจารย์เอ่อ พระอาจารย์เทพกำลังซุ่มเรียนปริญญาเอก เป็นเอาเลย เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลย เป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ เป็นดา คือเป็นเลยอ่ะ คือชีวิตมันคือการศึกษาเนาะ ดีกว่าให้เวลามัน เวลามันผ่านไป น้ำนี่ น้ำนี่ไม่ปฏิเสธเรื่องการศึกษานะ แต่ว่าเวลาที่น้ำไป ไป ไป ไปซูมอะไรแบบอย่างใดอย่างหนึ่ง อู้ อย่างเงี้ย เออ มันแปลก มันสุขภาพน้ำมันจะแบบ มันจะชา มันชา น้ำจะชาไปข้างหนึ่งเลยนะ ข้างซ้ายเนี่ย เออ มันก็แปลกดีเหมือนกัน เออ เคยลอง เคยลองค่ะ เคยลองแล้ว ไป ไปเรียนตอนนั้นคือพระเดชพระคุณ อ่า พระอาจารย์พุทธาท่าน ท่านก็ ผลักให้ไปเรียนนะตอนนั้นอะ ไปเรียนที่สวนดอกค่ะ เชียงใหม่ สวนดอกเชียงใหม่ก็ เอ่อ ของมหาจุฬา กลับมาที่ขอนแก่นพระเดชพระคุณ เอ่อ พระอาจารย์ สุธีจริยวัฒน์ ท่านก็ ประสงค์ให้ไปเรียน ก็เลยบอกว่า โอ้ พระอาจารย์ ดังนั้นนะคะ ภาค เอ่อ ภาคที่ full option คือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทก็คือว่า รักษาแบบ แบบของการศึกษาไว้แนวนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ แผนที่หรือว่า อืม ไม่ใช่แผนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ลายแทงนะ เนี่ย เป็นคลังข้อมูลนะคะ เป็นคลังข้อมูลทีนี้มันจะเกิดการ balance กัน แต่ว่า โดยมากคนที่ไม่เรียนอ่ะ เขาก็จะได้ เขาก็จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าจะได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเขา clean มากเลย เวลาจะเข้าถึงธรรมเนี่ย เขาไม่มีอะไรรกๆในหัวอะไรเงี้ย ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ สังเกตพ่อแม่ครูบาอาจารย์อ่ะ อ่า นั่นนะคะ เพราะว่า พอเอาเข้าจริงๆในเส้นทางของการภาวนา มันต้องทำตัวเองให้คลีนหมดเลยค่ะ ไม่ใช่ความคิดและความจำ เพื่อให้เราอ่ะ พอเราแบบว่า พอเราคลีนนะคะ การทำภาวนาเนี่ย มันจะสัมพยุตกับญาณ อ่า เชื่อมกับความแบบว่า เอ่อ วิถีแห่งญาณ แห่งความองค์ความรู้ค่ะ ลำดับที่เขาเรียกว่าญาณสิบหกเนี่ย ขับเคลื่อนน่ะ เขาจะมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ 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 โอ้ วิธีเขาจะแบบ ทีนี้มันเลยจะเป็นองค์ อ่า มันเลยเป็นโอกาสแห่งการ ได้ค่ะ ได้แบบว่า อ่า ได้ตรงเนี้ย ได้ปัญญาตรงเนี้ย ปัญญาญาณตรงเนี้ย มันเป็นผู้ที่ อย่างรู้อะ อย่างรู้ได้แบบว่า แล้วแต่จะซูมเลยนะคะ <laughs> แล้วแต่จะซูมเลย แต่ถ้าซูมไป อดีต อนาคตก็ ก็ ก็ ก็อย่างนั้น อย่างนั้น ท่านจึงเอาปัจจุบันไว้อย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็คือ ปัจจุบันนัง ปัจจุบัน ปัจจุบันนังขยานเหรอคะ ขอสมาอภัยนะ อาจจะพูด พูดภาษา อ่า บาลียังไม่แม่นเท่าไหร่นะคะ ขอ ขอสมาอภัยพระอาจารย์ ช่วยขัดเกลาด้วยนะเจ้าค่ะ <laughs> คือต้องเป็นปัจจุบันอะ อตีตังอนาคตัง เออก็ต้องต้องมีปัจจุบันญาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปัจจุบันนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็เอ่อ ฝากถึงเอ่อฝากถึง มาแบบนี้เลยนะคะ ฝากถึงเอ่อทุกท่านนะคะ ที่กำลังรังสรรค์คุณประโยชน์ในทุกๆพิกัดนะคะ แล้วก็กล่าวโดยเฉพาะก็คือ หลวงพ่อแก้วสารพัดนึกกับคุณแม่สุชินนะ อาจารย์แม่โอ้มามาเป็นแบบ มาเป็นหญิงหยางเลยนะคะ คู่บารมีท่านเป็น ท่านเป็นบารมีที่เหมือนกับว่าช่วยกันส่งเสริมกันมาตั้งแต่ ย้อนไป ตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ ตอนนี้ก็อายุเริ่มวัยใหญ่ขึ้นนะคะ จะหกสิบเจ็ดสิบกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ น้ำนี่ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ก็ ถือว่า เอ่อลูกหลานเดินตามหลังมานะคะ ก็ได้รับโอกาส ก็ถือว่าเป็น เป็น เอ่อ เป็นบุญเนาะ เป็นบุญสัมพันธ์ กราบขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนา แล้วก็ ในทุกๆพิกัดนะคะ อนุโมทามิ นะคะ แล้วก็ ขอให้เราทั้งหลายนี่ จงเป็น กุศลกรรมที่ยิ่งร่วมกันในสังคมโลกธาตุสังสารวัฏ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชา เมื่อ สั่งสมมหากุศลแล้ว แล้วไซ สิ่งที่ จะปรากฏได้ นะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เกื้อกูลต่อ เอ่อ โล โลกิยวิสัยเนาะ เกื้อกูลต่อโลกิยวิสัย แล้วตัวเราเองยิ่ง สละนะคะ ยิ่งละ ก็ยิ่งไม่มีอะไร ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย ก็เลยสบาย นะคะ สบายไป สบาย นะคะ ก็ดูแลดำรงธาตุขันธ์ตนเนี่ย ให้เป็น เอ่อ พอได้ ทำคุณงามความดีไปร่วมกันอย่างนี้สักระยะหนึ่งนะคะ สาธุเจ้าค่ะ